ว่าจะขึ้นต้นนี้ครับคงไม่ไหวครับ กำลังพลเขาเยอะมากเลย คงต้องยืนอยู่ข้างฝั่งแล้วครับ ขึ้นไม่ได้แน่อย่างนี้ ไม่โดนครับไม่โดน ยี่สกครับเมื่อกี้ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ตัวแดงๆ สีเหมือนปลาทองเลย จะเป็นทับทิมหรือเปล่า จะมีอยู่ ไม่เคยเห็นสักครั้งเลย เอ้าโดนอยู่วะ ปลาอะไรวะ แดงๆ ตัวมันแดงๆนะ ปลาทองเหรอ <laughs> ดูครับ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรครับ อ้วนตุ๊บเลย ปลาอะไรปลาในเหรอ หรือปลาอะไรเนี่ย สีแดงเลยนึกว่าปลาทอง โอ้ มาถืออีกแล้ว แต้มเดียวพี่น้องมื้อนี้ ยิงปลาว่าถือบักหลายเทียปลายี่สกก็ยิงว่าถือครับ ตัวเดียวก็พอกินอยู่ดอกพี่น้อง ไป